ทำให้การตลาดของผมนี่รู้สึกว่าวิสัยทัศน์กว้างขึ้น
ง่ายขนาดนี้แล้วก็ได้มากค่ะ เข้าใจได้มากขึ้นและถ่องแท้มากขึ้น
สิ่งที่เรียนในวันนี้นะครับ เข้าใจในเรื่องของแผนการตลาดแผนรายได้ จะนำทักษะเหล่านี้นะกลับไปใช้กับสมาชิกกลับไปใช้กับทีมงาน
มั่นใจมากขึ้นนะคะ 100% ในเรื่องแผนนะคะกับ PR9
เรียนรู้นะคะการทำงานแบบ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ลงลึกแล้วก็เจาะลึกให้เห็นภาพ
มันทำให้เราอยากจะออกไปลุยงานมากขึ้น มันไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ
เข้าใจวิธีการทำงานทำให้ต่อยอดเกี่ยวกับธุรกิจ PR9 ค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แผนคือทีม ถ้าเริ่มต้นถูกมันก็เร็วขึ้น
คือมันสุดยอดมากๆ เชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ และทุกท่านเนี่ยจะเป็นคนที่สุดยอดและยอดเยี่ยมที่สุด